จอห์นนี่วอลเกอร์นี่เหมือนนักเป่าขลุ่ยเรียกเราเลยเราตามเข้าไปตลอดมันยอดไปเลยปกติเราออกมาซื้อของยากมากที่เจอผู้คนจอห์นนี่ติดต่อให้เราเจอกับชายที่ชื่อมอริสชายคนนี้น่าจะมีของมากมายเขาเคยเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันแล้วก็เป็นนักสะสมรถการที่เขาพาเรามานี่ที่ร้านของมอริสเป็นเรื่องใหญ่ของเราเลยนะคุณใช่มอริสไหมโอ้ยินดีรู้จักครับ
นี่คือมอริสเนลสัน
ยินดี
นี่
ยินดีมากที่ได้
ครับ
แฟรงค์นะ
รู้จักนะฮะ
สบายดีนะครับ
เป็นไงบ้างครับคุณสะสมของมานานแล้วสินะเนี่ย
ถ้าผมเห็นอะไรที่ผมชอบนะถ้าผมขโมยมันไม่ได้ผมก็จะพยายามซื้อมัน
อ่าฮะ
ซื้อมันเยี่ยมเลย
<laughs> แล้วพวกคุณเจอกันได้ยังไงครับ
ผมรู้จักจอมานานแล้วเราเป็นเพื่อนบ้านกันมา40 ปีได้มั้ง
โอ้
อ๋อเหรอครับแล้วตรงนี้เคยเป็นอะไรครับ
ว้าว
เรามีสถานีน้ำมัน6หัวปั๊มที่นี่แล้วถังใหญ่ที่ด้านหลังนู่น
แล้วคุณเริ่มงานนี้เมื่อไหร่ครับ
1946คุณเจอของจุกจิกไหม
ไม่ครับยังเลย
โอ้เรากำลังดูอยู่เราเพิ่งเปิดมาแล้วเรา
เราจะเปิดดูต่อแล้วมองดูต่อ
จะดูต่อไปโอ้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 พระเจ้้าเขาปัดมือผมออกเลยตอนผมยื่นไปหามันเนี่ย
โว อะไรเนี่ย <laughs> แต่บางทีผมมือไวนะแล้วคว้าบางอย่างมาเพราะว่าผมรู้ว่ามันเจ๋งอ่ะ นี่เท่าไหร่ครับ
ว้าว
คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันใช้กับอะไรนะ
ในตอนนี้ผมไม่สนหรอกมันดูเจ๋งจริงๆก็แค่นั้นน่ะ
ผมจะบอกให้ว่ามันมาจากอะไรรถบิวอิกมาสเตอร์ปี1926บิวอิกคันใหญ่เลย
โอเค รถ Buick Master 6 ถูกผลิตระหว่างปี 1925 ถึง 1928 อยู่ในธุรกิจมาตั้งแต่ปี 1899 ปัจจุบัน Buick เป็นผู้ผลิตรถยนต์อเมริกันที่เก่าแก่ที่สุด
ผมจะบอกราคาให้แล้วมันจะบอกคุณว่าผมต้องการเท่าไหร่ผมต้องการ125 ดอลลาร์
มันมีค่าเท่าไหร่ครับ
น่าจะ150 ถึง 200 เหรียญ
สำหรับนักสะสมที่ชอบรายละเอียดจริงๆส่วนประดับที่กระโปรงรถจะเป็นเหมือนเชอรี่บนก้อนพายเลย
ใครที่มีบิวอิกคันใหญ่ก็ยังหาแบบนี้ไม่ได้
ผมไม่มีช่องว่างเจรจาเท่าไหร่เลยสัก100 เหรียญเป็นไงครับ
ก็ได้เลย
<laughs> เร็วดีนี่โอ้โลหะวาวชิ้นหนึ่งก็สะดุดตาผม และผมคิดว่านั่นใช่ถังน้ำมัน BSA จริงๆไหมแล้วถัง BSA บนนั้นนะครับคุณจะขายไหม
เอาขายครับขาย
โอ้มันดูดีเลย
โอ้ พระเจ้าพระเจ้า BSA ย่อมาจากบริษัท Birmingham Small Arm พวกเขาผลิตมากกว่ามอเตอร์ไซค์ทำเครื่องบินทำแท็กซี่ และทำปืนด้วยมันอยู่บนนั้นมากี่ปีแล้วเนี่ยมอริส
25 หรือ 30 ปีเลย
โอเค
ให้ตายสิ
$50
โอ้มันมีค่ามากกว่านั้น
เท่าไหร่อะครับ
100
โอ้
โอ้ดูเหมือนแฟรงกี้เจอโปสเตอร์ตรงนี้แล้ว
โอ้โอ้พระเจ้า
มันเหมือนลำแสงสว่างเลยมันแบบว่า
เออใช่ อ๋อ
ของพวกนี้มาจากปีไหนคุณจำได้ไหม
ครับมันต้องก่อนปี1970แน่เลย
สำหรับโปสเตอร์แบบไหนก็ตามผมไม่สนว่าจะเป็นโปสเตอร์หนังแก๊สหรือน้ำมันวิทยุอะไรก็ตามสภาพนะครับสภาพอันนั้นถูกวางเรียบมันไม่ถูกม้วนไม่เสียหายจากแดดมันเหลือเชื่อมากเลยให้ผมเอามันกลับบ้านสิผมขอกลับบ้าน
ผมจะทำให้คุณพามันกลับบ้าน
ตกลงได้
เอาเลย โอ้ <laughs> ยอด
เออ เออฮะอะไร
นะเฮ้ย
อืมอืม
<laughs> นี่ผมจะบอกให้นะ คนดีๆอย่างคุณเนี่ย
เออ
ผมจะทำให้คุณพามันกลับบ้าน คุณเอาไอ้นั่นกลับบ้านไปได้เลย
ฟรีๆเหรอ
ใช่ดิ
ฮะโอ้ยไม่นะผมทำไม่ได้หรอก
โอเค
งั้น ผมจะเอามันกลับบ้านกันแล้วกันนะ
โอเค โอเค
ผมจะม้วนแล้วนะ
โอเคม้วนไปเลย
ยอดเลยรูปนั้นสวยนะแฟรงกี้
ใช่มันสวยเลยล่ะ
Vickers Energy Corporation เดิมชื่อ Vickers Petroleum ปี 1980 ขายให้ Total Mobil และ Petro Louis เป็นเงิน 1.1 พันล้านเหรียญ
นี่คือสิ่งที่คุณไม่ได้พบอยู่ตลอดมันประมาณราคาไม่ได้ผมอาจจะนำไปใส่กรอบมันเป็นชิ้นที่สวยผมชอบของเกี่ยวกับน้ำมันผมรู้สึกสดชื่นที่ได้มันนะขอบคุณมากๆครับนี่เป็นสิ่งที่ผมชื่นชมที่บ้านและผมจะจำไว้เสมอว่าคุณให้ผมมาขอบคุณนะมาริส